สวัสดีครับพี่น้อง แม่นมอาร์ตทุ่ม
เซต20 คนมารับค่าตัวค่ะ
โมเมนทุ่ม แม่นมอาร์ตจ่ายค่าตัว
นอกนั้นขึ้นเวทีเดี๋ยวนี้
จ่ายค่าตัวแดนเซอร์ไปงาน ที่ไปงานลาบ
อ๋อ
ที่ผ่านมานะครับ
ยังไม่กินข้าวกันเหรอ ขอโทษค่ะ
สอบคนจ่ายเงิน สอบคนจ่ายค่าโต้แล้ว
กาฟิลบิ๊กอายปายจ๊อบมาค่าตัวด้วยค่ะ
เอาทางไหนก็หน่อยที่ไหน
แลนแลนแลนเร็ว
จับคู่มานะคะ4 คนต่อ1แบงค์
จับคู่มา2 คนต่ออันนี้ ได้คนละ700
เอาเลย300
มื่อนี้บอกค่าเบียร์
700แต่ว่าซื้อลาบอยู่งานมือนั้นเบิร์ด1,200
เบียร์กับโมค่ะจะไปซื้อยาสีฟันให้โม
ฮะ
เบียร์กับโมจะไปซื้อยาสีฟันให้น้องโมค่ะ
อ๋อไปซื้อยาสีฟันเหรอ เฮ้ยน้องโมยังเป็นเด็กต้อง
วันนั้นอ่ะอามเป็นผู้จัดการใช่ไหม
ผู้จัดการอะไร ครับแม่ทูน โมมี
มันต้องมีล่ะ
โมมีเอากระแลกกับวีอาร์นี่แม่ ไม่ได้ถือเงินมาพ่อบาท ไม่ได้ถือเงินมาแม่
ใส่ประโยชน์เด้อบ่แม่นไปลง
ขาแลกเบิ่งสิแลกให้
นี่เรียนแซก แซกกับบัตรแซก
สอบเอาแล้ว เอาดีแล้วเหลือลายเยฝาก
โอนให้ก็ได้โอนให้ก็ได้
ไม่ดาวไม่เสร็จหรอไม่ดาววันนี้ มาความสวนให้ย้อน เขาเด็กคู่กันไม่บอกว่าจะเอาไป300ขวาไป1,100
ใช่ก็ไม่ต้องแลกก็เอาไปเลยอันนั้นให้น้อง
ให้เกียรติการมือพวกกูด้วยค่ะ
ไปบ้านได้ ครูมา
มีแบบหักหน้าที่จ่ายไหมคะ
เหลือไผ่เหลือไผ่ แล้วเมียนได้แล้วนะลูก
เธอสิได้เพราะอย่างจอบ ค่ายอย่าง
แม่นมมีแรกไปรับเงินในบัญชีให้อีแบม
บ่เกี่ยวอันนั้นเป็นความสมัครใจ เสร็จแล้วน้องก็จะซ้อมน้องๆก็จะซ้อมต่อนะครับ